วันนี้
ออกสูสี
แต่ว่าเฮือนนี้เขาบ่ออก
หนีบ่ออก
เออ มันเป็นยังไงวะก็สนามมันหาบาแม็กไม่ไหวเนี่ย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ล็อกอยู่
เออใครล็อกอยู่ล็อกอยู่
<laughs>
นี่ล่ะบักตัวอันตรายอ่ะ
มีนามีนา
ไม่ไทยว่าคือบ้านว่าคือเมืองเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีนาไปแซ่กันอยู่หนองกระสะ
ลุย
ดูน้อยนาวา บอมปอวรัตยาบาวแม็ก สังน้อย
อืมยัง
วันนี้วันที่ 15 ธันวาคม 2567 ทั้งหมด 12 ลำ
เอาอันนั้นผู้ใดชนะ
นอก
โตโต้
โตโต้
อุ้ยโลกแบบไฟใหม่เลยด้วยน่ะ
โตโต้แม็ก
ผู้ใดเห็นกับว่าอิสนะ
หมุนหมุนหมุนมันจะได้แข่งอีกรอบหนึง
โตโต้แม็ก โตโต้แม็ก
บ่ลองก่อนอย่ายัดดินน้ำมัน
มา
เพราะว่าคณะกรรมการเรามีวิดีโอ มีกล้องตัดสินเรียบร้อยอ่ะอยู่เนี่ย สนับสนุนโดย
เนี่ย
น้องชัยลูกลำเพลิน กล้องตัดสินเอาเรามาดูคู่นี้พรพระเจ้าเสือกับ
เอ๊ะ
เหลืองแสงลองน้ำแดงครับพรพระเจ้าเสือโดยบอมปอวรัญญาส่วนล่องน้ำเงินเหลืองแสง โดยกล้องนาวาบรรทุม นิ่งแล้วหนึ่งสองสามออกมาแล้วเอาแล้วเว้ยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหลืองแสงครับแม่ก็ต้องปล่อยให้ล่องน้ำแดงครับหนีเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับแม่ ก็เป็นเรือในร่องน้ำแดงครับ เรือเรืองแสงแพ้ในร่องน้ำน้ำเงิน ส่วนร่องน้ำแดง พระเจ้าเสือเป็นเรือชนะ อันนี้บาแม็กลองเรือใหม่ หลังจากค้างคาใจ
ใช้ร้องหลายลองผลบ่มันเอาแทบปิ้มเบิด
โตกับโดหน่อยอ่ะ
จบแล้ว
นี่มันมันหมุน
น้องไซนาวา สนับสนุนกล้องตัดสิน
เดี๋ยวไม่ให้มันนั่นออนเดียวมันหนักล้ำพูดอะไรก็ไป
เอาแล้วครับแม่
เจ้าบอล
โอ้ยล้ำไหน
ลำแดง
โอ้ ขอแห่งดิ่
นั นมาซุปเปอร์บอส
โตน้ำกินดูไอ้บ่ได้เนี่ย
อาบอส
เดี๋ยวโตโต้ครับอันโดหน่อยอยู่
อ๋อตัวตัวกับโดน้อยนาวา
อืม
โอ้ตี
แล้วแซงมุนฐานเลยเด้อ
เป็นแสงอะพูดเด
แล้วแซงก็บอกแม็ก
โดน้อยนาวาแวดแวดโดหนามาด้วย
ไอ้สร้างครับลำแดง
บอมปอรัฐยา
แมนต่อไปหลังจากคู่บักโดครับอันนี้
สางน้อยนาวา
หมุนยางหาเลย
ฉลองหยุดยาวให้มัน
ระยะทางสนาม
โต้โต้มันโต้
รางวัลชนะเลิศวันนี้ที่หนึ่งสองร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยแล้วก็ห้าสิบแหม่เรืองแสง ไม่ไหวครับเรืองแสง เสียเลียวเออไป
สู้เขาเด้อลูกเอ้ย แนวไม่นี่สร้าง
โดน้อยนาวา
อ๋อผู้ผู้ไหนชนะโตโต้ชนะนี่ ที่หนึ่งนี่เนี่ย
เออ
คะแนนทำกัน
แมน
ชิงกันเป็นที่หนึ่งที่สองของสาย ระหว่างเรือดีในนามโดน้อยนาวาแวดแวดจะพายกับโตโตแม็ก
มันว่า
โตโตแม็ก
นี่ว่างเกมว่างเกม
รู้รู้สึกโตโตแม็กจะขึงขังนะตอนนี้ ที่หนึ่งที่สองของสายนะครับ เอาหนึ่งเอาสองเข้าไปสู่รอบแปดลำ
บอแม็กหมุนถ่าเลย
ลำลำนี้บ่
แมน
ใครจะเป็นเจ้าแห่งสายน้ำมันไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับวันนี้
เฮ้ย
ลำดำ
ลำดับมึงแพ้บอดมา
บอลำนี้เพียลำดำเพียบอม
เออ เออ เอาลำนั้นลำนั้น
สางน้อยนาวาเอาละครับคู่นี้ โตโต้แม็ก
น้ำอยู่ไหนวะ
อยู่ลู่น้ำแดง ส่วนลู่น้ำน้ำเงินก็เป็นเรือโดน้อยนาวา ตอนนี้ทางสนามเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อย
แม็กสร้าง
หัวเท่า ปักตัวหัว
นิ่งแล้วหนึ่งสองสามออกมาแล้วเอาแล้วเว้ยซัดกันมาแล้วเว้ยโดน้อยนาวาไม่ทำได้จะแซงดูว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่โดน้อยนาวาโดน้อยนาวาเข้าเส้นชัย.